ดูเพิ่นปลูกผัก ปลูกผักในโอ่ง หอม ต้น ขึ้นช่าย ดู ดูจะเดี๋ยวจะให้ชม ว่ามีอะไรมั่ง นี่ ต้นโอ่งนี่จะเป็น โอ่งนี่จะเป็นในปลูกหอมต้นกับขึ้นช่ายคือกันจัน ปลูก ใส่โอ่ง ใส่โอ่งข้างล่างก็จะเป็นกาบมะพร้าวเนาะใส่กาบมะพร้าวไว้ ดินก็ประมาณคืบหนึ่ง คืบหนึ่งเพราะว่าหาก ผักนี่สิบ่ยาวปานใดเพราะว่า เพราะว่าบ่แม่นนั่นต้นไม้ใหญ่เป็นผัก บ่ได้ใส่ดินหลาย ข้างล่างสิเป็นใส่อันนั้นอันนี้ไว้ กาบมะพร้าวใส่เศษใบไม้จั่งซี้จ้าเป็นปุ๋ยอีกแบบหนึ่ง ที่เพิ่นกำลังใหญ่ เพิ่นกำลังโต หอมสด บ้านเฮาเอิ้นหอมสด โอ้ ชะอมก็มีจ้ะ ยอดชะอมก็มีพุ่นน่ะ มาดูอีกโอ่งหนึ่ง ปลูกผักในโอ่ง ใส่มูลสัตว์ ใส่เฟือง ใส่ฟางจ้ะ นี่ กำลังงาม ตอนนี้จะมีตั้งแต่หอมสดจ้ะ หอมสด โอ่งนี้จะมีขึ้นช่าย นี่ขึ้นช่าย ถ้าเขาได้ใหญ่แล้ว คราวเดียว เวลา เวลานั้นก็สิ เกิดใหม่ก็สิใช้เวลาโดนจักหน่อย ผักไทยนั่นนี่เป็นผักไทยขึ้นช่าย ขึ้นช่ายปลูกในดิน ปลูกในโอ่ง อันนี้ก็จะเป็นหอมสดจ้ะ หอมสดคือกันหอมต้น หอมต้น หอมสดนี่เอาอันเมล็ดหรือเอาอันหอมแบงมาปลูกยาย เอาหัวมันบ่ อืม เอาหัวมาปลูกแยกหน่อแยกหยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง จักหน่อยจ้ะ เขี่ยเบิ่งก็ได้ตัวนี้ นี่ โอ้ เป็นหัวจริงๆนี่ หัว แล้วก็สิปง อืม งามอะทาหัว โอ้ย บ่ถืกแดดบ่นี่ตัวนี้ อันนี้กำลังขึ้น จะเป็นต้นน้อยอยู่ จะเป็นต้นน้อยอยู่ นี่กำลังขึ้นจ้ะ สวยเลย มื้อนี้ฝนตก ได้โอกาสซั่นเดะ อาจจะบ่ซื่นคือจั่งมื้อแดดออกจ้ะ มื้อแดดมื้อฝนเนาะ ปลูกแบบนี้ก็ดีคือกันจ้ะนี่ น้ำไม่ท่วม ดินระบายน้ำก็ระบายพร้อมมาที่นี่ บ่มีขังเลยจ้ะ ข้างล่างเพิ่นก็สิเจาะลงคือกัน ปลูกไว้กิน เหลือกินก็แบ่งขาย เหลือกินก็แบ่งขายพุ่นนะจ้า งามบ่คะปลูกผัก ปลูกผักข้างบ้าน โอ้ โฮมสัน ปลูกผักข้างบ้าน กำลังงามจ้ากำลังงามกำลังสวยจักหน่อยก็ได้กินแล้ว